เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเว้าเมาจากันเกี่ยวกับเรื่องมาตรการด้านการศึกษาของทางกระทรวงศึกษาธิการกันแน่ เพิ่นบอกว่าคุมเข้มสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนค่ะ โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนกัมพูชานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ค่ะเฮาสิมาเว้ามาจากันค่ะกับดอกเตอร์ศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกกระทรวงศึกษาธิการถึงมาตรการต่างๆรวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่สวัสดีค่ะท่านโฆษกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีระสวัสดีครับคุณกิติชัยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะเว้าถึงฮอดสถานการณ์ตามแนวชายแดนแล้วที่เฮาได้ติดตามแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะคะถือว่าเป็นข้อมูลซึ่งทางรัฐบาลเองเพิ่นก็ได้วางมาตรการออกมาแล้วในมุมมองของทางกระทรวงศึกษาธิการเองได้มีแนวทางมาตรการในการรับมือสถานการณ์ในช่วงนี้จั่งใดแน่ค่ะ
ครับสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ให้ความสำคัญในสถานการณ์นี้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัย ของเด็กน้อยกับบุคลากรทางการศึกษาเป็นพิเศษ นะครับตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีมีการเกิดเหตุการณ์ขึ้น ท่านรัฐมนตรีก็ได้กำชับกับทางโรงเรียนให้โรงเรียนนี่ฮู้บทบาทหน้าที่เจ้าของ ว่ากรณีที่มันอันตรายนะครับมีความเสี่ยง โรงเรียนนี่สามารถสั่งหยุดเรียนได้ นะครับโดยสามารถให้เด็กน้อยนี่
อืมค่ะ
อ่าเอางานไปเฮ็ดอยู่เฮือนได้นะครับอยู่บ้านได้ นะครับแล้วก็จากที่เฮาได้ลงพื้นที่เมื่อวานนี่ท่านรัฐมนตรีเพิ่นก็มาลงพื้นที่มาสำรวจเบิ่ง ก็ปรากฏว่ามีเด็กน้อยกับผู้ปกครองจำนวนหนึ่งที่อาจจะเกิดความบ่สบายใจ อาจจะให้ลูกมาเรียนในช่วงนี้
อืม
นะครับเพิ่นก็ให้ลูกนี่อยู่อยู่บ้านอยู่เฮือน นะครับคุณครูก็เอางานเอาหยังไปให้เด็กน้อยเฮ็ด
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ให้ก็ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยความสบายใจเป็นเป็นเป็นต้นเป็นเป็นหลักนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีก็ยังได้กำชับให้ทั้งเขตพื้นที่การศึกษาได้สำรวจนะครับสำรวจบังเกอร์หลุมหลบภัยต่างๆมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับฝั่งจังหวัดนะครับในการซ้อมบังเกอร์ต่างๆเหล่านี้คันคันเขตมีงบเขตก็อุดหนุนงบให้
อืม
ครับ
ค่ะ
คันงบบ่พอนะครับก็ ขอจากทางอบต.ซอยแน่ขอจากทางจังหวัดซอยแน่ขอรับบริจาคซอยแน่แต่ส่วนหลายที่ไปพบเมื่อวานนี่เรื่องบังเกอร์หลุมหลบภัยนี่ก็ ก็เรียบร้อยบ่มีปัญหา นะครับก็จะมีขาดนิดๆหน่อยๆเท่านั้น นะครับแล้วก็การซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ค่ะ
นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้กำชับ ว่าแผนแผนแผนเผชิญเหตุนี่ต้องซ้อมให้มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นว่ามามามัวแต่จัดแถวจัดอีหยังจังซี่นะครับซ้อมแบบเหมือนกับว่าเกิดเหตุการณ์อีหลี แล้วก็ตอนเขาไปหลุมหลบภัยที่ท่านรัฐมนตรีชวนเด็กน้อยฮ้องเพลงนี่คือ คือเขาคิดว่าในเด็กน้อย ยามเขาไปถ่ายอยู่ในหลุมหลบภัยแล้วเสียงมันดังนี่ก็ย่านเด็กน้อยนี่ตื่นเต้นย่านเด็กน้อยย่าน
ค่ะ
นะครับท่านรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างงั้นหัวหน้าห้องกับพาฮ้องเพลงให้ทุกคนฮ้องเพลงให้สติอยู่นำกัน
ครับ
นะครับจะเป็นเพลงอีหยังก็ได้จะเป็นเพลงปลุกใจก็ได้หรือว่าจะเป็นเพลงอีหยังที่เล่นแล้วให้
อืม
ฮ้องแล้วให้รู้สึกว่าผ่อนคลายเจ้าของ
ค่ะ
จังซี่นะครับก็ได้ก็ได้ลงมาเบิ่งกันเมื่อวานนี้ครับ
อื
ครับ
ม
ท่านครับในเรื่องของ การซ้อมแผนนะครับผม นอกจากมีการซ้อมแผนในโรงเรียนแล้วนะครับ
ครับ
การซ้อมแผนเนี่ย นะครับทั้ง กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ได้ร่วมกับพื้นที่จังไดนะครับได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองในพื้นที่ได้ซ้อมร่วมกับประชาชนในพื้นที่จังไดนะครับ
คือยังยังที่เรียนไปนะครับยังที่เรียนไปนะครับการสอบแผนเผชิญเหตุนี่ ก็จะให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับได้สั่งการให้ในอำเภอนะครับให้ ปกครองจังหวัดนะครับให้ป้องกันสาธารณภัยจังหวัดนะครับตำรวจทหาร มาร่วมสอบนำกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่เมื่อวานนี่ไปบางโรงเรียนนะครับทหารทหารเพิ่นก็มาอยู่สอนเด็กน้อยอยู่นั่นนะครับแต่ก็ขอร้องขอร้องทหารว่าอย่า อย่าถึงกับตั้งเป็นศูนย์ประจำการอยู่ในโรงเรียนเพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับให้เป็นลักษณะว่ามาเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็กลับไปที่มันเจ้าของ
อื มค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าทหารมาอยู่ด้นๆนี่ก็สุ่มเสี่ยง ที่จะ กันสมมุติว่า ฝั่งตรงกันข้ามเขาฮู้เขาก็อาจจะเพ่งเล็งโรงเรียนเป็นกรณีพิเศษจังซี่นะครับ
ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องแผนการเตรียมรับมือแล้วนะคะ อีกแผนหนึ่งถือว่ามีความสำคัญหลายค่ะท่านโฆษกคะ เรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ
เรื่องของการดูแลสุขภาพจิตในมุมนี้ทางคุณครูเอง น้องๆนักเรียนเอง ทางกระทรวงศึกษาธิการได้วางแผนในเรื่องนี้จั่งใดคะ
เฮาก็มีการการพูดคุยกันนะครับกับสาธารณสุขนะครับให้ให้ซอยให้ซอยเบิงแต่เท่าที่ทราบมานะครับก็
อืม ค่ะ
บ่ได้มี บ่ได้มีความเครียดอิหยังนะครับไปเบิ่งไปเบิ่งพื้นที่เมื่อวานนี้สภาพจิตใจเด็กน้อยกับคุณครูก็ยัง ก็ยังดีดีอยู่ นะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่า
อืมค่ะ
อ่าโรงเรียนชายแดนนี่ภูมิคุ้มกันในเรื่องนี้ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงนะครับคือบ่จำเป็นอีหลีนี่ก็คิดว่าบ่น่าจะมีการกระทบกระทั่งกันโดยการใส่กำลัง นะครับสภาพจิตใจยังดีอยู่ครับแล้วเราก็ได้มีการติดต่อกับกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้ขอให้มีนักจิตวิทยานักอีหยังเนี่ยมาซอยเบิ่งนำครับ
ค่ะ
ครับ ท่านครับในเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนนะครับที่ได้เตรียมไว้หากเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมานะครับผมมีรูปแบบการเรียนการสอนแบบใดนะครับ
ตอนนี้ก็มีลักษณะที่ว่าคันเด็กน้อยผู้ใดมีอุปกรณ์เพียงพอนะครับ อย่างเช่นมีโทรศัพท์มือถือ มีสัญญาณเน็ตมีอย่างนี้ก็เรียนออนไลน์นะครับแต่ในกรณีที่ที่บ่พร้อมนะครับ
ครับ
คุณครูก็เอางานไปให้เฮ็ดอยู่บ้านนะครับ หรือว่าตอนเช้านี่เด็กน้อยแวะมาเอางานกลับไปเฮ็ดนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ที่พ่อแม่เพิ่นสบายใจนะครับ ในช่วงนี้ก็มีแบบนี้ บางโรงเรียนนี่เด็กน้อยมาเรียนอ่าอาจจะบ่ได้มาประมาณ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่นะครับ คุณครูก็จ่ายงานให้เด็กน้อยไปเฮ็ดครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็มีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วมาตรการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการขับเคลื่อนเองแล้วก็รัฐมนตรีเพิ่นลงพื้นที่ไปแบบนี้แล้ว อุ่นใจหลายแต่ช่วงท้ายนี่ค่ะ อยากให้ท่านโฆษกนะคะ ได้ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องตามแนวชายแดนคุณครูนักเรียนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สร้างความอุ่นใจความมั่นใจให้แน่ค่ะ ว่าตอนนี้ในพื้นที่เป็นจั่งใดเชิญค่ะ
ครับสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะครับเฮาก็ติดตามสถานการณ์โดยตลอดนะครับเฮากับจะพยายาม ใส่นโยบายนะครับให้ทำความเข้าใจกับคุณครูตามสถานศึกษาต่างๆนี่ให้ดำเนินการเรียนการสอนให้มีคุณภาพที่สุดพอที่เฮาจะสามารถเฮ็ดได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเฮาก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับของเด็กน้อยนักเรียนของบุคลากรทางการศึกษานะครับของลูกหลานของท่านอย่างสูงที่สุดนะครับสำคัญกว่าทุกอย่างก็คือความปลอดภัยนะครับ ในขณะที่ว่าเฮาก็ต้องดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้ดีที่สุดไปนำนะครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องบ่ต้องเป็นห่วงว่ากระทรวงศึกษาย่านแต่สิสอนบ่ทันบ่บ่แม่นจังซั่นนะครับเฮาคำนวณถึงถึงความปลอดภัยแล้วเฮาก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังแบบนี้แหละอุ่นใจหลายค่ะมื้อนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดอกเตอร์สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรตินะคะ ท่านเป็นผู้ซอยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ และก็เป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการที่มื้อนี้ได้มาสร้างความอุ่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องรวมถึงที่สำคัญก็คือน้องๆนักเรียนคุณครูและผู้ปกครองในพื้นที่มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ
ครับ